อื้อหือ
ติดมาอยู่
เอาไปแกงสายบัว
เด้งเลย
โอเค
พวกก็หัวตีหนึ่งบ่ทันได้
บ่
น้ำไป น้ำขึ้นบ่
ว่าลึกเท่าไหร่นะครับ ส่งทีมงานลงไปตรวจสอบนะครับ ว่ามันจะมีจระเข้หรืออะไรไหม เราต้องมั่นใจนะครับว่าปลอดภัยที่สุดนะครับ ต้องให้ทีมงานลงไปตรวจสอบครับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยนะครับ ลงไปแล้ว เขาลงไปแล้วครับ กลางเลยครับ กลางเลยครับ กลาง กลางครับ ลงไปตรวจสอบเลยครับ ตอนนี้มันตื่นเต้นจังเลยครับ กลัวมีจระเข้มีอะไรนะครับ เอ้ย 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 โอ้ย ซ้ำนั่น บ่เลิกปานใดก็ตัดเพียงแอว โอ้ย บ่เลิก โอเค
เจ็บตา
โอ้ เบิ่งครับ เชฟเฮารอแห้งครับ นี่ จ้างมาจากอิหยังเกาะ
พอแล้ว
ไอ้
มาจากเขมรพุ้นล่ะ มาจากเขมร
มาจากเขมรนะครับ
สิไล่กลับประเทศเลย มีประเทศกลับประเทศ
ว้าว เอาเหม็นมากลับหมู่จะได้ก็สิว่า
โอ้ บักเขือเทศเราใส่เบิ่งครับ นี่ เชฟเบิ่ง เบิ่งฝีมือเรา สุดยอดครับ
บ่ล่ะ
นี่ เบิ่งบรรยากาศนะครับ
ล้าง ล้างแล้ว
เบิ่งควายยืนแนมครับเพิ่นเนี่ย มันอยากกินนำเนี่ย มันถ่ากินอยู่ ควายก็ถ่ากินบ่ควายปานนี้ เดี๋ยว นี่ครับ เฮาสิมาสูบปลากัน เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิลงเก็บ เดี๋ยวเราก็มา แล้วไปส่งก่อนบ่แล้วเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวสิไปเอาหม้อแวดมา
เราไปส่งกลับมา
แซ่บหลายพี่น้อง นี่พี่น้อง ผักเฮาก็มี แถวนี้ก็กินได้เบิด นี่พี่น้อง เด็ดเอานำนี่ สุดยอดเลยพี่น้อง
เป็นควาย
พี่น้องมา นี่แหละ กินข้างนี้ ลงสานี่ เฮารอสิเก็บปลานะครับ เฮากับปั้นข้าวไว้ถ่านำ แล้วก็กินตำบักหุ่งไปนำ แล้วก็นี่มาแซ่บๆนำกันเด้อครับ มาเบิ่งครับ เบิ่ง นี่ติ บรรยากาศบ้านๆเฮานี่ โอ้ย เบิ่งติล่ะครับ
กับสายบัว
เบิ่งครับนี่ ไอ้พ่อใหญ่
อัน ไม่เอาใบบัวมา
พ่อใหญ่บ้านก็มาครับ
โอ้ย
นัวอร่อย บ่ใหญ่ยังก็เพชร
ใกล้สิบกแล้วเด้อครับนี่เด้อ เหลือหน่อยหนึ่ง
ลูกนั่นน่ะ
อันกัน โอ้ย เบิ่งดิ ปลาดุกตัวนี้ เดี๋ยว ตัวนี้ อาจจะโล ใส่โลพี่น้อง เดี๋ยว เออ ใส่โล เอ๊ะ
นั่นใบบัว
เออ โอ้ย โอ้ย พี่น้อง โอ้ย
มึงจะเป็นบ้าผู้เดียวแล้วคิดว่า
โอ้ย ปาด ปลาค่อใหญ่หมดแล้ว โอ้ย
มึงลงเฟซไปหาบอกกูบ่ เพื่อมึงมันตายมันบ่มาหรอก